ต้นเฟื่องบ่มะเฟืองไหมนี่แหละมะเฟืองพี่น้องใบเขาเป็นแบบนี้แหละนะคะเขาเอาไว้ใส่ตำกล้วยตำอะไรมันอร่อยมากเลยนะพี่น้องเนี่ย ดอกดอกมะเฟืองดูดูดู นะคะ สวยงามมากเนาะนะคะ ดอกบักเฟืองนะคะ นี่ก็คือสระปลานะคะสระปลาสวยงามมาก ฝั่งนู้นก็เป็นข้าวแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะนี่ก็คือต้นมะเฟืองเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องเที่ยวเลาะเดินชมสวนนะคะ เพราะว่า เราใช้เสียงดังไม่ได้นะคะ สุนัขข้างบ้านเขาเห่าเนาะนะคะ เขาเขาอ่ะ เขาไม่ชอบเสียงดังนะคะ เราใช้เสียงดังไม่ได้เนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปรับชมนะคะ จะมีหลากหลายนะคะ สารพัดอย่างเนาะนะคะ ตรงนี้ก็คือ หน่อไม้นะคะ เอาตามาแล้วตัวนี้ ตามาแล้วมาแล้วเนาะนะคะ ตา ตาปลูกแล้วบ่เข้าปีนี่
ปลูกแล้ว
เกิดบ่ไป
นี่
โอ้นั่นบ่เขายังก็คือ
อันนี้เขาพิษณุโลกให้กลางนี่เขามะลิ
โอ้เขาพิษณุโลกกับเขามะลิเอาปีนั้นเขาปลูกเขาอย่างคือที่ว่าเป็นของญี่ปุ่นนั่นแหมที่เขาไปเฮ็ดอันนั้นแหม
อ๋อ เขาญี่ปุ่นว่าปีนี้ว่าปลูกเพราะว่า ไม่ยาก
บ่โอ้ปีนี้เขาญี่ปุ่นบ่ปลูก อันไอ้ก่อนว่าเขาไปโลดมาสั่น อันไปทายพูนไปนั่งไล่สดปลาเขา อันก็เลยเห็นรถขี่ตอดๆมาอยู่โอ้พ่อใหญ่มาแล้วตัวหันมาสั่น เพิ่นเอิ้นไปเอาน้องเพิ่นเอิ้นมาเอาน้องอันเพิ่นอ้อมน้อง ไปเอามาเอาอ้อมน้องหอยอยู่หน้าประตูเด้อเขามาเซิ่งอันเซิ่งอันหัวว่าซั่นเพิ่นมา ก็เลยว่า ฉันสิไปเบิ่งปลากระเจียวถ่ายรูปไปซื้อดอกเธอว่าซั่นเออไปโลดเพิ่นว่า บ่มีผู้ใดดอกอยู่หั่นเขาไปโลดจะจะออกมาเด้อว่าซั่นได้หยังกินละตา
กินมาแล้ว
ได้ได้แนวกินแล้ววันเถาะ โอ้ย
ไอ้ว่าสิไถไม่
จี
ว่าสิบ้านไม่มีแต่หญ้า
โอ้มันมีแต่หยานบ่เกิด เอาแม่ครูแล้วปลูกหยังคือตอนเขามาถ่ายมาถ่ายตะกี้ไหม นี่มองนี่มองแล้วปลูกตะกี้แมันบ่นี่ นี่เด้ มันปลูกหยังไว้พี่น้องมึงเนี่ย เอายายไปดอกกระทกโลกออกเบิดแล้วตัวนี้ โอ้กระทกโลก โอ้นี่เบี้ยเขียบเต็มเลยนี่มือนั่นคุณยายปลูกอยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ ฮาคุณยายตื่นสายคืองามแท้ นี่ โอ้บักพริกยายเกิดแล้ว บักพริกยายเกิดแล้วนั่นบักเขือ มา มะเขือมะเขือ พูดนะมีแต่แนวกินเนี่ยพี่น้องบ่อึดบ่อยากเนาะหมูม่วงหล่นพุ่นหมูม่วงสุกหล่น ยามนั่นน่ะบ่อุ้ยกระทกลกนี่นี่นี่บักม่วงก็ยังยังตัวนี้พี่น้องบักม่วงก็ยังเป็นอยู่ พุ่นนี่นี่ต้นส้มโอเด้นี่พี่น้องนี่นี่นี่ปื๊ดเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ล่ะ พาดบักม่วงนี่ยังคือเป็นหมดฤดูกาลแท้พุ่นน่ะ เป็นตลอดปีตลอดชาติเลยเนาะ สงสัยจะเป็นมะม่วงสามฤดูพี่น้องดูดูเป็นอยู่ทั้งปีทั้งชาติจริงนี่ พาดบางยายกับตาแล้วเพาะไว้แล้วพี่น้องเบิ่ง พูดนะ พูดอันปลาฟังนั่นก็เคยไปทายจะเป็นอันกล้วยกับกระทกโลกเนาะปีนี้เพิ่นใส่ข้าวโพดพร้อมเด้อนี่ พูดน่าตื่นสายเพิ่นก็งามบักพริกก็มี สวยสดงดงามเนาะมีแต่ความน่าอยู่ร่มรื่นชื่นใจเนาะ ยามเว้นก็เอาสาดเอาหมอนเอาเตียงมานอนนี่เล่นฟังวิทยุโอ้ยคือสิมีความสุขเนาะพี่น้องนะคะ เก็บบรรยากาศดีๆมาฝาก ความสวยงามเนาะกับสระน้ำจ้ะพี่น้องเฮือนติดสระน้ำเห็นบ่นะบ้านสวนเนาะ อย่างมีความสุขเลยเด้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านใหม่อยู่ให้นี่บ่เกิดหญ้าหลายว่าซั่น <laughs> เนาะ หม้องใดน้ำบ่มีหญ้าเกิดฝั่งนั้นมีน้ำหญ้าบ่เกิดเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สามก็หยังของเพิ่นเนาะนะคะเดี๋ยวไปเอาน้องอ่าน้องอัน ที่เพิ่นเฮ็ดอ้อมไว้มาฝากเพิ่นเอิ้นไปเอาเนาะนะคะ ก็เลยขอเขามาถ่ายคลิปตาเนาะนะคะนี่ก็สวยงามเนาะนะคะ นี่ถั่วอู้มีแต่แนวกินข้าวโพดเนาะนะคะ บ้านสวนเกษตรเนาะนะคะนี่ต้นสีดาสีดาก็เป็นสีดา รุ่นเก่าๆ สีดาโบราณเนาะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ